สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ Mega We Care Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับโอจักรพัชระบูรณบุตรและ EP นี้เราอยู่กับเภสัชกรกูรูสุขภาพนะครับคุณสันวรารัตน์วิวัฒนภูสิทธิ์ครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังด้วยแล้วก็พี่โอ๊ตด้วยค่ะ
บ ครับผมสบายดีนะสัน
สบายดีค่ะ
สบายดีนะครับก็อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืม
นะฮะ
ฝนตกทุกวันช่วงนี้
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็ฝนเยอะนิดนึง
อืมฝนเยอะค่ะ
ฝนเยอะนิดนึงก็อาจจะมาช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็ผมเชื่อว่ามันก็คงจะ
จะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นอยู่แล้วล่ะแล้วก็มันก็ ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัว
อืมใช่ค่ะใกล้ปีใหม่แล้วเร็วไหม
นะฮะ จริงๆ ผมไม่ได้หวังอะไรตรงนั้นครับผมหวังโบนัส ผมไม่ได้สนใจเลย
ใจไปรอแล้ว
ใช่แล้วครับผมไม่ได้สนใจว่ามันจะคือหยุดอะไรมากมายไม่ได้สนใจไม่ได้คิดจะไปเที่ยวไหนนะฮะสนใจโบนัส
ค่ะ อืม
อย่างเดียว
เรื่องเงินต้องมาก่อนค่ะ
ถูกต้องนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอก เป็นเขาเรียกว่า หลายๆคนนะฮะกำลังจับตาดูนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์สุขภาพกันอยู่
อืมเรายังจำกันได้ว่าช่วงต้นปีที่แล้วนะคะมกรา
นะฮะ ครับ
ก็มีข่าวโรคระบาดใหม่ที่ชื่อว่าโควิด -19 เนี่ย
โควิด นะฮะ
ที่จุดกำเนิดมาจากประเทศจีนเนาะแล้วก็ในตลาดสดเมืองหนึ่งอู่ฮั่นเนี่ย
ครับ
ก็โอ้โหทุกคนตกตะลึงตื่นตระหนกค่ะว่า โรคใหม่ไม่รู้วิธีรับมือยังไง
ครับ
อืม
แล้วก็คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้ระบาดมาในช่วงมกราคมหรือกุมภาพันธ์หรอกจริงๆอ่ะมันเริ่มมีทรายเริ่มมีสัญญาณมาตั้งแต่พฤศจิกายนธันวาไปมันปลายๆแล้วนะครับว่าอ๋อมันมีการระบาดเกิดขึ้นนะแต่ก็เป็นช่วงแรกๆคนก็อาจจะยังไม่ได้แบบ
อ๋อช่วง
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคดังกล่าวมากขึ้นพอปุ๊บข้ามปีไปมกราคมเฮ้ยเริ่มมีการระบาดมากขึ้นจำนวนคนเริ่มมีการติดเชื้อมากขึ้นจากประเทศจีนถึงขนาดต้องปิดเมือง
อืม อืม
นะต้องมีการโอ้โหคลีนเมืองกันแบบโอ้โหค
ใช่ค่ะยังจำได้ตอนนั้น
รั้งใหญ่เลยอ่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ บอกกับนานาประเทศแล้วว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีไปตามห้องไปที่ฮ่องกง
อืม
ไประบาดที่เกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้
ญี่ปุ่น ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็ข้ามไปนู่นเลยอิตาลี
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมอิตาลีเนี่ยจะเป็นประเทศแรกๆในยุโรปเลยนะครับที่ต้องบอกว่าโควิด
ระบาดหนัก
-19 เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่า เข้าไปล้างเมืองเลยอะ
อืมใช่ค่ะเพราะคนยุโรปเขาติดเชื้อกันง่ายเพราะว่าการทักทายหรืออะไรเขาใช้การจับมือหรือว่า
นะ จะมาการสัมผัส
เขานิยมที่จะไม่ใส่แมสด้วยเพราะว่าเขาเชื่อว่าคนที่ใส่แมสควรจะเป็นคนป่วยเท่านั้นไม่ได้โปรเทคกันเนี่ยค่ะ
ใช่ อ่าฮะ อิตาลีสเปนนะเยอรมันช่วงนั้นเนี่ยฝรั่งเศสช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม อังกฤษนี้
ใช่ ถึงแม้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นนะคุณผู้ฟังจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับสังเกตได้เลยว่าสถานการณ์ของบางประเทศนะครับยังคงติดท็อป 10 อยู่นะ
อืมตอนนี้บราซิลอะไรอินเดียเนี่ยโห
นะฮะ
แล้วก็ใกล้บ้านเราพม่าเนี่ยค่ะ
ใช่หลังจากยุโรปแล้วเนี่ยมันก็ตอนแรกอินเดียไม่มีข่าวเลยเอ้ยผมเคยอ่านมีอยู่คอนเทนต์ที่เขาทำกันมาว่าแปลกใจจังทำไมคนอินเดียถึงไม่มี โรคโควิดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทานเครื่องเทศหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยมีข้อมูลแบบนี้ออกมานะสุดท้ายในอินเดียติดเยอะตอนนี้รู้สึกจะอันดับ2อันดับ3แล้วมั้ง
อืม ใช่ค่ะแล้วจำนวนประชากรเขาหนาแน่นแล้วก็เรื่อง
นะ
สุขอนามัยด้วยค่ะ
ครับส่วนทางทวีปอเมริกาใต้สังเกตได้เลยเปรูเม็กซิโกบราซิล นะฮะพวกนี้
หนักเลยอะช่วงนี้
โอ้โหโคลัมเบียอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าเป็นอัตราที่ในประเทศนั้นเนี่ยคือค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็วกกลับมาในเรื่องของฤดูกาลเดือนเนี่ยคุณผู้ฟังเดือนพฤศจิกายนในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะแล้วก็ช่วงธันวาคมเนี่ยก็เริ่มมีการจับตากันอีกครั้งแล้ว
อืม อืม
ว่าเอ๊ะ เชื้อโรคโควิด -19 หรือเชื้อโรคอื่นๆมันจะ กลับมาอีกหรือเปล่าหรือมันจะอุบัติใหม่ขึ้นมาอีกหรือเปล่า
อืม อืมจะเป็นหรือจะเป็นโควิด20
ตรงนี้น่าสนใจ ก็ดีนะ
อืม
ก็ดีนะก็จะได้โควิด -19 จะได้หายไปไง
อืม
นะเป็นโควิด 20 แทน <laughs> นะ
ก็เป็นเชื้อเดิมแต่กลายพันธุ์นะคะเราตอนนี้
อ่าฮะ
เราสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมาที่เรื่องภูมิคุ้มกันอยู่ดีว่าเราจะดูแลยังไงให้รอดพ้นไปได้ในขณะที่เรายังไม่มีวัคซีน
อือฮึ อ่าฮะพูดถึงวัคซีนเนี่ยซันตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วไม่รู้นะ
ค่ะวันนี้
จริงๆแล้วอ่ะ
ซันได้รวบรวมข่าวมาเกี่ยวกับข่าวทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับ
อ่าฮะ ครับ
การพัฒนาวัคซีนโควิดหรือว่าข่าวเกี่ยวกับ
อือฮึ
โควิดต่างๆตอนนี้มันไปถึงไหนกันแล้วซันก็รวบรวมมาเพราะว่าช่วงนี้
อ่า
ก็ รัฐบาลหลายๆประเทศก็ให้การสนับสนุนว่า
ครับ
จะเอาเงินไปลงทุนในการพัฒนาโควิดเพื่อที่จะช่วยเหลือมวลมนุษยชาติเนาะ เริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยดีกว่าค่ะก็คือข่าวในนี้ซันรวบรวมมาจาก The Standard นะเมื่อวันที่ 13 ตุลานี้เองนะคะ
ครับ อ๋อเดือนที่แล้ว
ก็คือเป็นข่าวแรกที่บริษัท
ครับ
Johnson & Johnson นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ ขายสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเนี่ยแหละ
ครับ
ได้รับการพัฒนา วัคซีนโควิด
อ่าฮะ
แต่ว่าต้องระงับการวิจัยในเฟส 3 เพราะว่าทดลองไปแล้วมีคนป่วยจากการใช้วัคซีนตัวนี้ค่ะ
อืมเพราะอะไรครับ อืม
ซึ่ง ก็ทางบริษัทก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงในเชิงลึกแล้วก็รายละเอียดว่าเป็นผลจากตัววัคซีนหรือว่ายังไงแต่ว่าได้ระงับการทดลองแล้วเพราะว่าเห็นว่ามีโอกาสที่จะได้รับอันตรายในอนาคต
ครับ อืม
ซึ่งงานวิจัยนี้ได้รับการแบบลงทุนจากรัฐบาลเป็นหลายพันล้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องระงับเลย
ครับ อ่าฮะ
ก็เลยความหวังของเราก็เริ่มเลือนลางทั้งทุกทีนะคะแล้วก็เพิ่งออกมาอีกข่าวหนึ่งวันที่
<chuckles> ครับ
21 ตุลาค่ะของบริษัท
ครับ
แอสตราเซเนกา
อืม
พบผู้เสียชีวิตเลย
อืม
จากการทดลอง
รู้สึก AstraZeneca เนี่ยเขาจะจับมือกับออกซฟอร์ดนะ
ใช่
มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดคือก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังไอการพัฒนาวัคซีนของออกซฟอร์ดกับ
ใช่ใช่
AstraZeneca อะไรเนี่ยถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยจริงๆ คือได้รับการจับตามองจากทั่วโลกมากเลยนะว่ามีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จ
ใช่อันนี้หวังสูงมาก
นะครับ ตอนแรกเลยนะฮะแล้วพอ เวลาล่วงเลยไปเนี่ยปรากฏว่าเขามีการระงับก่อน
อืม
ในครั้งแรกนะถ้าผมตามข่าวถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืม
เขามีการระงับครั้งแรกเนื่องจากมีผลข้างเคียง
อืม
เนื่องจากมีผลแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ผมสารภาพจริงผมก็ไม่ได้ตามข่าวนี้ต่อนะว่าไอแอสตราเซเนกากับทางออกซฟอร์ดเนี่ยที่เขาจับมือกันเนี่ยมันไปถึงไหนเนี่ยผมเพิ่งมาฟังจากซันเนี่ยว่าอ๋อ มันมีคนเสียชีวิตด้วยหรือ
มีคนเสียชีวิต แต่เขายืนยันว่าจะเดินหน้าต่อไปนะคะในการทดลองของอันนี้
อ่าฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอการทดลองเนี่ย มันเขาเรียกว่า คือถ้ามันหลีกเลี่ยงได้เรื่องของการเสียชีวิตหรือเรื่องของการล้มเหลวเนี่ยเขาก็ควรจะหลีกเลี่ยงแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะเป็น worst case จริงๆอะเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือสำนักข่าว CNN อะรายงานว่าอาสาสมัครรายดังกล่าวเป็นชายวัย 28
ครับ
พักในที่ประเทศบราซิลอะค่ะ
ครับ
ก็คือว่าได้มีการเสียชีวิตลงแต่ว่าเป็นการได้รับวัคซีนตัวควบคุม
อ่าฮะ
เขาแจ้งมาว่าอย่างนี้ว่าซึ่งวัคซีนควบคุมเนี่ยเป็นไม่ใช่เกี่ยวกับ วัคซีนต้านโควิดแต่เป็นตัวที่ได้รับต้านสำหรับโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
ครับ อือฮึ
ซึ่งไปใช้ในการวิจัยในการควบคุมเนี่ยแหละแต่ว่าเขาก็เลย คิดว่ามันไม่ได้มีผลต่อวัคซีนโดยตรง
อือฮึ
วัคซีนโควิดนะคะเขาก็เลยดำเนินการที่จะทดลองต่อไป
อ่าฮะ อ่าฮะคือจริงๆแล้วคือกลุ่มตัวอย่างเนี่ย
อืม
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะซัน
อืม
แต่ว่าลองมาแชร์คุณผู้ฟังดูนะว่ากลุ่มตัวอย่างบางคนเนี่ยหรือคนที่เขาถูกเลือกมาเป็น สำหรับการทดลองเนี่ยเขาอาจจะมีพื้นโรคเดิม
อืม
หรือเขาจะอาจจะมีอะไรที่มัน ก็
ปัจจัยต่างๆที่มันไม่เหมือนกัน
ปัจจัยต่างๆภายในร่างกายเนี่ย ใช่นะครับมันก็เลยมีเขาเรียกมีโอกาสที่จะมีผลข้างเคียงมีโอกาสที่จะเสียชีวิต
เสียชีวิตระหว่างทดลอง
อะไรแบบนี้นะครับ
ก็ยังต้องดำเนินการต่อไปเนาะเพื่อที่จะหวังว่ามันจะสามารถใช้ได้ในเฟส3เนี้ยค่ะแล้วก็ทดลองในกลุ่มประเทศ
อืม ครับ
อเมริกาใต้เลย
อ่าฮะคือเรื่องของวัคซีนเนี่ยทางประธาน
แอฟริกาใต้
UN โอ้ชื่อท่านยาวมากอ่ะผมจำไม่ได้แล้วชื่อท่านยาวมากเลย ท่านก็ออกมาบอกเองนะก่อนหน้านี้เนี่ยว่าอย่าเพิ่งไปหวังเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเลยเนี่ยภายในปีนี้นะมันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกเพราะว่ามันเป็นโรคใหม่แล้วมันก็ต้องใช้วิธีนะฮะใช้การทดลองที่ต้อง ค่อนข้างจะแบบ เที่ยงตรงอ่ะแล้วก็หวังผลได้แบบจริงๆ
ค่ะ
100% น่ะเพราะไม่งั้นเอามาใช้ในมนุษย์ ใช่ไหมโอกาสที่มันจะล้มเหลวมันก็จะเยอะเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย
ซึ่งปกติ เฟสในการทดลองจริงๆต้องใช้เวลาร่วม10ปีนะคะแต่ด้วยความที่เราเร่งรัด
ใช่ นะฮะ
ที่เราจะต้องมียาออกมาใช้แล้วนะตอนนี้อะค่ะมันก็เลย
ครับ คือ ในรอบ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เจออะไรที่มันรู้สึกว่ามันมีการระบาดรุนแรงขนาดนี้ไง
ค่ะ
นะฮะมันเป็นระบาดโอ้โหต้องบอกว่าเกือบจะทุกทั่วโลกมั้งมีอยู่
อืม
ผมเคย คุยไปใน EP ไหนจำไม่ได้ละ ที่มี12พื้นที่ในโลกนี้ที่ไม่มีโควิดอ่ะนะครับคิดดูในโลกนี้มีแค่12พื้นที่ที่ไม่มีโควิดแล้วเป็นพื้นที่ที่อยู่ไหนอ๋ออยู่กลางทะเลเกาะมหาสมุทรแปซิฟิกอะไรอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจได้นะแต่ว่า
อืม ห่างไกลมาก อืม
พื้นที่ที่มันเป็นแผ่นดินเนี่ย ติดกันหมดอ่ะ
ที่มีการติดต่อสามารถเดินทางโดยเครื่องบินอย่างเงี้ย
ใช่ติดต่อกันหมดอ่ะนะอันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับจริงๆนะว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยอย่าเพิ่งไปหวังแบบ
มันก็ อืม
100% เลยว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเรากลับมาใช้ชีวิตปกติเถอะเดี๋ยว
อืม
ต่างประเทศเขาก็ผลิตวัคซีนได้แล้วอีกไม่นานเนี่ยฉันอ่านข่าวมาตลอดเวลาเลยสุดท้ายเนี่ย จะปีนึงแล้วนะ
อืม
โควิดมาจะปีนึงแล้วนะ
อืมจะปีหนึ่งแล้ว
ยังไม่มีวัคซีนเลย
อืม
นะ ย้อนกลับไปโรคเอดส์ HIV มีมาตั้งแต่ปี 1980 กว่าเท่าไหร่ไม่รู้อะที่ มีข่าวมาเนี่ยแล้ว ปรากฏว่าอุ้ย ค้นคว้าวัคซีน
คิดค้นอืม
ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนเลย
ก็ไม่มี
นี่แหละผมก็เลย
ก็ใช้เป็นการยารักษา
ใช่นี่แหละผมกำลังจะบอกคุณผู้ฟังว่านะครับอย่าเพิ่งไปหวังอะไรกับวัคซีน
อืม
ดูแลที่ตัวเองก่อน นะซึ่งการดูแลยังไงก็ดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันนั่นแหละ นะครับภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างขึ้นเองได้นะฮะมันมีสิ่งที่จะทำให้ไอ้ตรงเนี้ยในร่างกายของเรามันมีความสมดุล
ยกตัวอย่างอย่างวัคซีนป้องกันโรคหวัดเนี่ยเรายังต้องฉีดซ้ำเกือบทุกปีเลยเพราะอะไร
ครับ ใช่
เพราะว่าเชื้อมันกลายพันธุ์ร่างการที่เราฉีดวัคซีนเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเชื้อที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วค่ะ
พัฒนา ครับ ผมนี่ฉีดยา ไม่ฉีดยาฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะเพราะว่ากลัว
กลัวอะไรคะกลัว
ไข้หวัดใหญ่มันเป็นโรคที่ทรมานน่ะ
ทรมานอ่ะ
ถูกมันทรมานมันไม่ได้หมายความว่านอนพักตื่นมาแล้วจะหาย
อืม
หรือโอ้ดื่มน้ำอุ่นๆแล้วจะหายมันไม่ใช่อ่ะโอ้โหมันปวดกระบอกตามันเมื่อยมันแบบโอ้โห
ยาหมดฤทธิ์ก็เหมือนมันไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
เป็นอาทิตย์อ่ะเป็นอาทิตย์อ่ะสำหรับไข้หวัดใหญ่นะอันนี้คือไข้หวัดใหญ่นะคุณผู้ฟัง
อืมมันล้าๆค่ะ
ผมฉีดทุกปี
เราก็ต้องยังหวังต่อไปเนาะอย่างน้อยๆเราชีวิตเราก็ต้องมีความหวังนะคะ
<chuckles> เอาแน่นอน
เข้าสู่ข่าวที่2กันดีกว่าว่าอันนี้เป็นข่าวอัปเดตของวันที่15ตุลาคมของ
ครับ ครับ
สำนักข่าวแนวหน้านะคะ ประกาศว่าโควิดป่วยแล้วสามารถเป็นซ้ำได้อีก
อืมอันนี้น่ากลัว
อย่าคิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะว่าเราจะมีแบบแอนติบอดีที่จะป้องกันเชื้อนี้
ครับ ครับ
มีข่าวพบว่าผู้ป่วยในเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม
ครับ
ที่เคยติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้วเป็นซ้ำในครั้งที่2ค่ะ
อือฮึ
โดยที่ คุณหมอค่ะก็คือพบว่าการที่เราเป็นครั้งแรกเนี่ยเชื้อแอนติบอดีที่ร่างกายสร้างขึ้นจากครั้งแรกมันไม่เพียงพอที่จะ
ครับ
ป้องกันเชื้อในครั้งที่2 รวมทั้งสภาพผู้ป่วยเองคนนั้นนะคะ
ครับ
เป็นผู้ป่วยที่ สูงอายุแล้วก็มีโรคเรื้อรังด้วย
อือฮึ อือฮึ
มีระบบภูมิคุ้มกันที่ต่ำอยู่แล้วค่ะ
อืม
ทำให้เขาสามารถที่จะติดเชื้อซ้ำเป็นครั้งที่2ได้
อืม
แต่ยังดีว่าอาการครั้งที่2อ่ะมันรุนแรงน้อยกว่าครั้งแรกนะคะก็ต้องใช้การรักษาต่อเนื่องอย่างนั้นก็อย่าชะล่าใจว่าฉันเป็นแล้วฉันจะไม่เป็นอีก
ครับ อา
ไม่ใช่นะคะ
มีโอกาสเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าณตอนนั้นร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วหรือยังถ้าเกิดเราอยู่ในช่วงที่ภูมิคุ้มกันต่ำโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือว่านอนพักผ่อนน้อยเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งผมเคยได้ยินข่าวอ่ะซันที่คุณอะไรนะคุณลิเดียใช่ไหม
อืม
คุณลิเดียที่บอกว่า พอไปตรวจอีกทีหนึ่งอ่ะเรื่องของระบบการทำงานของปอดอะมันดูแบบ
อืม
เสื่อมถอยลงอ่ะอันนี้จริงไหม
ใช่ค่ะ จริงค่ะเพราะว่า อันนี้เป็นเคสที่น่าศึกษาที่เอามาเป็นตัวอย่างได้เลยเพราะว่าคุณลีเดียเนี่ยเขาเป็นติดเชื้อโควิดแล้ว เขาสามารถหายกลับมาเป็นปกติได้แต่หลังจากหายแล้ว6เดือนเนี่ยไปตรวจซ้ำไปเช็คสภาพปอด
ครับ อือฮึ อือฮึ
หมอบอกว่าปอดทำงานเหลือ 60% เท่านั้น
โอ้ยน้อยนะ60% เนี่ยน้อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงที่คุณลิเดียได้รับการรักษาเนี่ย ปอดมันถูกทำลายไปเยอะถึง 40% แล้วก็
ครับ ครับ
ช่วงที่ร่างกายเรากำลังต่อสู้กับเชื้อไวรัสเนี่ยมันเหมือนเป็นสมรภูมิรบอะค่ะ
ครับ
มันมีการยิงนู่นนี่นั่นไซโตไคน์ต่างๆทำให้ทำลายเนื้อปอดได้
อืม
ดังนั้นคุณหมอบอกว่าหายกลับมาได้เหมือนเดิมไหมต้องใช้เวลาแน่นอน
อืม
ก็ต้องให้เสริมโปรตีนเข้าไปเพื่อให้เซลล์ปอดกลับมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ ผมเพิ่งดูคลิปวิดีโอของคุณลิเดียกับคุณแมทธิวที่เขาเป็นทั้งคู่คือติดโควิดเหมือนกันใช่ไหม
ทั้งคู่เลย
นะฮะก็ออกมาให้ไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ออกในรายการน่ะรายการแฉผมเพิ่งดู
อืม
นะฮะ ดูก็ สดใสนะหน้าตาสดใสนะ
อืม
คือไม่ได้มีบ่งบอกเลยนะว่าปอดเขาทำงานได้
เหมือนคนนั่งแข็งแรงปกติ
เหมือนคนแข็งแรงปกตินั่นแหละ
แต่เวลาไปพบคุณหมอคุณหมอให้ลองเป่าเครื่องค่ะแล้วก็เช็คดูว่า
อ่ะฮะ
เราสามารถเป่า
อ๋อ
ออกซิเจนได้เหมือนเดิมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะทดสอบ
โอเค อืม ไอ้แบบนั้นมันอาจจะมีผลนะแต่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวันก็อาจจะไม่รู้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ก็ เขาบอกว่าถุงลมยังเป็นผลที่ยังไม่หายดีปอดทำงานเพียง
ครับ
60% นะคะ
ครับ
ก็ คือสังเกตได้จากมีอาการเหนื่อยมากทั้งที่ก็ออกกำลังกายเพียงเบาๆ
ครับ
อันนี้คุณลิเดียแจ้งมาอย่างนี้
อืมโอ้นี่คุยกับลิเดียเองเลยเหรอ
<laughs> ในข่าว
อ๋อในข่าวแหมพูดอย่างนี้ผมนึกว่าคุยกับคุณลิเดียเอง
อันนี้ก็น่าตกใจนะถือว่าแบบเอ้ยเราคิดว่าหายปกติดีแล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
ร่างกายเราก็น่าจะสมบูรณ์แต่ว่าหารู้ไม่เนาะปอดเรา
ไปซะแล้วครึ่ง
ทำงาน ครึ่งหนึ่ง
ไปซะแล้ว 50%น่ะ
ออกกำลังกายวิ่งนิดเดียวก็หอบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอันนี้ต้องระวังต้องระวัง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็ อย่างที่เคยพูดไปหลายๆ EP เนาะวิธีเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราก็
ครับ
เหมือนเดิมทานอาหารให้ครบ5หมู่โดยเฉพาะผักผลไม้นะคะที่มีปริมาณวิตามินซีสูงแล้วก็
ครับ ครับ
นอนหลับให้ถึงวันละ8ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันนะคะแล้วก็พยายามผ่อนคลายความเครียด เนาะเพราะความเครียดเนี่ยมีผลโดยตรงแน่ต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราเนาะ มีการสร้างฮอร์โมนแห่งความเครียดคอร์ติซอลออกมาเนี่ยตัวนี้มันจะมีผลต่อระบบเม็ดเลือดขาวของเรา
ครับ
แล้วก็การ ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่เนี่ยก็ควรจะงดหรือเลี่ยงให้มากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องสุขอนามัยด้วยหลังจากที่เราสัมผัส
อือฮึ
บริเวณที่เป็นสาธารณะต่างๆไม่ว่าจะลิฟต์บันไดเลื่อน ต่างๆเนาะโต๊ะทานอาหารเงี้ยก็ต้องล้างมือทุกครั้งแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ก็ยังจำเป็นหน้ากากนี่ก็ต้อง
อือฮึ
ใส่ตลอดเนาะเพราะตอนนี้ข่าวแม่สอดจังหวัดตากนี่ก็แทบจะปิดจังหวัดไปแล้วนะคะเพราะว่าเข้ามา
อ๋อก็ใกล้ใกล้กับพรมแดนพม่าไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ที่พม่าก็มีเรื่องของการระบาดค่อนข้างเยอะ
ใช่ตอนนี้ ก็มีทางเดียวที่จะรอดได้ในตอนนี้ก็คือภูมิคุ้มกันของเรานะคะ
ครับเนี่ยพูดถึงเรื่องของการนอนครับซัน ผมนอนจนรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจแล้วอะ
<laughs> นอนเยอะไปนะพี่ยศ
นอนเยอะ <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราก็ต้องแบบนอนเดี๋ยวนี้ผมประมาณ3-4 ทุ่มผมจะนอนละ ผมจะไม่แบบถ่างตาถึงแบบเมื่อก่อนนี้โอ้โหจะดูฟุตบอลใช่ไหมเวลาฟุตบอลถ่ายทอดสดทีเงี้ยตี 1:30ตี 2เงี้ยโอ้ก็จะนอนกว่าวันจะจบก็ตี 4ตอนนี้ไม่ได้ละร่างกายไม่ได้ละสัก4 ทุ่มนี่ผมคือเฝ้าพระอินทร์แล้วอะ
คือร่างกายเราง่วงเองเหรอหรือว่าเราแบบ
ใช่มันจะบอกเองว่าตาผมจะเริ่มแสบตาแล้วเหมือนเด็กเลยเด็กเวลาง่วงจะร้องใช่ไหมจะงวงเงียจะร้องอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมเป็นแล้วนะผมรู้สึกเวลาง่วงเนี่ยตาผมจะแบบ
งงเงีย
มันจะบอกเลยว่าตามันจะ ล้ามันจะรู้สึกแสบตารู้สึก
สมองตื้อๆ
ใช่นอนดีกว่า
<laughs> ดีค่ะเพราะว่าการนอนเนี่ยเป็นรากฐานจำเป็นใน ต่อสุขภาพทุกด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเรื่อง
ถูกต้อง
โรคเรื้อรังต่างๆที่จะตามมาหรือว่าการสมองสดชื่นถ้าหรือพร้อมที่จะทำงานในวันต่อไปเนี่ยการนอนมีผลมาก
ครับ ครับ อ่าฮะ การอดนอนนะคุณผู้ฟังจำไว้เลยนะครับมันเป็นสารตั้งต้นเลยสำหรับโรคร้ายแรงนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ นะครับโรคความดันโรคอ้วนนะครับมาจากเรื่องของการ พักผ่อนทั้งนั้นเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าการพักผ่อนไปเกี่ยวข้องดีกว่าใช้คำว่าไปเกี่ยวข้องนะกับโรคดังกล่าวเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะจริงๆมันอาจจะมี
ใช่ค่ะมันมีผลต่อการระบบฮอร์โมนในร่างกายด้วย
ใช่นะครับ
ค่ะ มีภูมิคุ้มกันทางกายแล้วภูมิคุ้มกันทางใจก็สำคัญนะคะพี่ยศ
ยังไงอ่ะโอ้ยคนโสดตายเลยเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันทางใจ
ก็คือ ก็เน้นการเวลาเราเจอเรื่องเครียดต่างๆนะวิตกกังวลอย่างเงี้ยหรือว่าเราเสพข่าวยิ่งข่าวแต่ละวันที่เข้าถาโถมเข้ามาข้อมูลต่างๆทางหน้าที่การงานเงี้ยก็มีผลเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
เราที่สำคัญก็คือเราก็ต้องมีความภูมิคุ้มกันทางใจด้วยไม่ว่า
ครับ
จะเจอเรื่องใดๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะก็ต้องผ่อนคลายความเครียดกันไปเนาะ ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานี่คือ ผมใช้เวลาอยู่กับ สื่อออนไลน์น้อยลง
อืม
อันนี้บอกตรงๆนะ
ดีนะคะ
เพราะอะไรเพราะว่า ผมโอเคอาจจะเบื่อเรื่องของข่าวต่างๆกระแสสังคมต่างๆที่โอ้โหไถฟีดไปก็เจอแต่เรื่องนี้ไถฟีดไปก็เจอแต่เรื่องนี้นะฮะก็เลยถอยออกมาหน่อยดีกว่า
อืม
นะถอยออกมาหน่อยดีกว่าอ่านหนังสือทำงานไปซะนะหรือว่าไปเข้าเว็บต่างประเทศไปดูนู่นนี่นั่นดีกว่าอะไรเงี้ยคืออันนี้คือส่วนตัวนะคุณผู้ฟังคือผมไม่ได้แนะนำให้ต้องมาทำตามผมนะแต่ว่า
อืม เพราะว่าการเสพ พวกนี้มันทำให้สมองเราไม่ได้หยุดทำงานนะ
แล้วมันเครียดอ่ะ แล้วมันเครียดไงคืออ่านแล้วแบบ โอ้โห เรื่องนั้นมาเจอเรื่องนี้เรื่องนี้มาเจอเรื่องนั้นผมคงไม่ต้องบอกนะคุณผู้ฟังว่ามันคือเรื่องอะไรแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่า พออ่านเยอะๆหรือเห็นเยอะๆแล้วมันรู้สึกมันเครียดอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ผ่อนคลายเลยอย่างเงี้ยโอ้โหมันมีทุกวันวันละกี่ครั้งอ่ะ
อืม
ถูกไหมมีประกาศออกมามีเรื่องนู้นมีเรื่องนี้ตรงนั้นตรงนี้โหวันนึงโหเราเสพกันแบบ
ได้ค่ะ
ก็เรียกว่านาทีต่อนาทีเลยอย่างเงี้ย
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้เครียดอันนี้ยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบในแต่ละวันอีกนะ
<chuckles> อันนั้นก็คูณสองไปค่ะ
นะครับความเครียดมันก็เลยถาโถมมามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะครับ
จนต้องแบบมีหนังสือเล่มนึงเขียนออกมาเลยค่ะว่าเราจะต้อง limit เวลาในการเสพโซเชียล
อ่า จริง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 อันนี้จริง
เพื่อที่จะ ลดปริมาณข้อมูลที่เข้ามาในเราในที่เราจะต้องรับในแต่ละวันเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ไปดูเรื่องเบาสมองบ้างก็ได้ไปดูเรื่องตลกขบขันบ้างก็ได้ให้มันรู้สึกว่า ชีวิตมันมีสีสันมันมีรอยยิ้มมันมีเสียงหัวเราะหน่อยก็ได้
อืม
มันก็ช่วยเรื่องของการลดความเครียดได้เหมือนกัน
ใช่หรือว่าฝึกให้สมองไม่ต้องคิดอะไรบ้างก็ดี
อ่า
<chuckles> อันนี้ก็ถือว่าได้พักกันไปจริง
แต่อย่าบ่อยแต่อย่าบ่อยนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีประสิทธิภาพ <laughs> เพราะไม่ได้เคยคิดอะไรเลยอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
นะครับอ่ะมีอะไรมานำเสนอโอเคก็เป็นเขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนกันนะคุณผู้ฟังในการแชร์กันเรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับอย่างที่ซันบอกไปว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสำคัญ เริ่มทำได้ด้วยตัวเองนะฮะนอนอย่างเพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายไม่เครียดนู่นนี่นั่น 4-5 อย่างเนี่ยนะครับสังเกตได้เลยไม่ว่าจะเป็นซันเป็นคุณปุ้ยหรือเป็นคุณพุทธก็ดีนะครับมักจะหยิบยกมาพูดเสมอนะฮะไม่ใช่อะไร มันเป็นพื้นฐานเลยคุณผู้ฟังของการมีสุขภาพที่ดี นะครับมันไม่ใช่เรื่องซ้ำซากมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อมันเป็นพื้นฐานง่ายๆที่ทุกคนทำได้แต่ ไม่ค่อยจะทำกัน
อืมใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมนะฮะ
เมื่อเราแบบถ้าเราแข็งแรงแล้วอย่างเงี้ยเรายังสามารถที่จะแบบไปหยิบยื่นหรือว่าดูแลคนรอบข้างใกล้ตัวเราได้อีกเนาะ
ครับ ถู กก็ขนาดเครื่องบินจะตกก็ยังให้ใส่หน้ากากอนามัยที่ตัวเองก่อนเลย
อ่ะตัวเองก่อนอืม
<laughs> ใช่ไหมก่อนที่จะไป
ช่วยเหลือคนอื่นอืมใช่ค่ะ
ช่วยตัวคนอื่น นะครับ โอเคหมดเวลาแล้วครับสำหรับ EP นี้นะฮะพอหอมปากหอมคอเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำคัญนะฮะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับใน ครั้งต่อไปนะฮะซันจะนำเอาเรื่องอะไรมาฝากรอติดตามนะครับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ